สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดจำปา แขวงบางระมาด เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ ออกจากวัดจำปา ไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ด้านซ้ายมือครับ พระอุโบสถที่สร้างใหม่ครับ โอ้ใหญ่โตมากเลยครับ ซ้ายมือกำลังก่อสร้าง ท่านใดจะทำบุญเชิญร่วมทำบุญได้ครับ ซ้ายมือ เดี๋ยวเราเดินทางออกจากวัดไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งกัน โดยใช้ถนนซอยจำปากาญจนาภิเษกไปต่อด้วยซอยโพธิ์สมบัติครับ ซึ่งก็เป็นถนนเส้นเดียวกันออกไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเลยครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางดูเส้นทางกันครับ ถนนซอยนี้ค่อนข้างเล็กครับ ค่อนข้างแคบ เป็นถนนสองช่องการจราจรวิ่งสวนกัน มีทางค่อนข้างคดเคี้ยวครับ ต้องขับด้วยความระมัดระวัง เลี้ยวขวาข้างหน้าครับ สิ้นสุดซอยจำปากาญจนาภิเษกเลี้ยวขวา เข้าสู่ซอยโชติสมบัติครับ มุ่งหน้าตรงไปเลยครับ ตรงยาวไปเลย ข้างหน้าเลี้ยวได้ทั้งซ้ายและขวาครับ ไปเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา เดี๋ยวซ้ายก็ไปเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง เดี๋ยวขวาก็ไปเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เราเลี้ยวขวา ข้างหน้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ เลี้ยวซ้ายบังคับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายครับ ดู รถด้านขวาด้วยครับ มาค่อนข้างเร็ว เราต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งมุ่งหน้าตรงไปถนนเพชรเกษมไปบางแคครับตรงไป ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ